กระต่ายพรรณนิภาโพสต์แล้วครั้งแรก หลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดปกป้องแฟนเพลง ต้องบอกว่าจากกรณีที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างไพบูลย์แสงเดือน ดีกรีเจ้าของค่ายจั๊วจ๊าดสตูดิโอ ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่า ทั้งคู่มีลูกกับนักร้องเสียงคุณภาพ กระต่ายพรรณนิภา ก็ต้องบอกว่ากระแสการติดตามในโลกโซเชียลของทั้งคู่ก็ทวีคูณมากขึ้นเป็นเท่าตัว อีกทั้งในช่วงหลังมานี้ไม่ว่าทางค่ายจะปล่อยเพลงไหนออกมา ก็จะดังเป็นพลุแตกในโซเชียลอยู่เสมอ และเมื่อวานนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล เมื่อกระต่ายพรรณนิภา ไพบูลย์และทนายส่วนตัวได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว และหนึ่งในนั้นก็ได้พูดถึงประเด็นฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด ซึ่งเธอได้ถูกวิจารณ์ในแง่ลบ โดยกระต่ายพรรณนิภาได้กล่าวเอาไว้ว่า กระต่ายขอออกมาปกป้องแฟนเพลงเรื่องการแสดงความคิดเห็น แล้วก็สนับสนุนให้กำลังใจพวกเรา เพราะที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลรายการรายการหนึ่งว่า เราทั้งสองคนให้ FC ของเราไปคอมเมนต์ไปด่าในโพสต์ของเขา กระต่ายขอชี้แจงตรงนี้และขอปกป้องพี่ๆ FC ทุกคน แจ้งว่าพี่ๆ FC ของกระต่ายทุกคนมีวุฒิภาวะทางจิตใจ อารมณ์ และสติปัญญาที่ดี สามารถแยกแยะพิจารณาการแสดงความคิดเห็นได้ แต่หลังจากที่พี่ๆเขามาแสดงความเห็นให้กำลังใจกับพวกเรา กลับมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่รับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียว มาด่าและมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่ๆ ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง วันนี้กระต่ายจึงขอมาปกป้องพี่ๆ FC ทุกคน ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่คอยให้กำลังใจกระต่ายพรรณนิภา ถ้าไม่มีพี่ๆคอยให้กำลังใจคอย support กระต่ายพรรณนิภาก็จะไม่มีวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเด้อ กระต่ายฮักฮักพี่ๆทุก FC ทุกๆคน ต่อจากนี้จะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้ทุกคนได้รับฟัง กระต่ายจะขอมอบความสุขผ่านเสียงเพลงไปยังพี่ๆทุกคน ขอบคุณค่ะ และล่าสุดกระต่ายพรรณนิภาโพสต์แล้วครั้งแรก โดยงานนี้เธอได้ระบุข้อความไว้ว่า ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนที่ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆ FC คอยสนับสนุนให้กำลังใจ กระต่ายก็จะไม่มีในวันนี้ หนูจึงขอมาปกป้องพี่ๆ FC ทุกคน ขอบคุณจากใจจริงค่ะ